สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Cookierun Kingdom นะครับ ก็อาจจะแปลกตากันไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแค่ครั้งเดียวเองนะครับผมแล้วก็ไม่เคยทำออกมาอีกเลยนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีตัวละครคุกกี้ตัวใหม่อัปเดตเข้ามาพอดีนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยรีวิว ID ไปเลยแล้วกันนะครับ และช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตามหาคุกกี้ตัวใหม่ไปพร้อมกันนะครับผม โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ID ที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็เป็น ID ของผมเองนะครับผมก็เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับ ก็น่าจะช่วงประมาณปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนาะ และที่สำคัญเนี่ยก็คือ ID เนี่ยเป็นสายฟรี 100% นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้มีอะไรโดดเด่นมากมายสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผม ID ของผมเนี่ยก็มีเลเวลอยู่ที่ 43 นะครับ ปราสาทคุกกี้ตอนนี้ก็กำลังทำการอัปเกรดนะครับ เพิ่มเป็นเลเวล 12 นะครับผม ก็เหลือเวลาในการอัปเกรดอีกประมาณ 3 วันเกือบ 4 วันเลยนะครับผม ส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับ ผมก็อัปเกรดเอาไว้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยคือค่อนข้างรกมากๆนะครับผม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะตกแต่งเมืองเพิ่มเติมนะครับ แต่พอดีช่วงนี้นะครับมันไม่ค่อยมีเวลาเลยเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเมือง Kingdom ของผมนะครับ ก็คล้ายๆกับชุมชนแออัดเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าคุกกี้ของเราเนี่ยติดโควิดกันบ้างหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ วันไหนถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ตัวละครหรือคุกกี้ที่ผมมีกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีคุกกี้อะไรบ้างเนาะ แล้วก็ปั้นไปถึงไหนแล้วนะครับ สำหรับตัวละครคุกกี้ที่ผมมีนะครับผมก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีคุกกี้ระดับ Epic นะครับ ซึ่งทำการอัปเกรดเป็นระดับ 5 ดาวอยู่ด้วยกันประมาณ 6 ตัวนะครับผม ซึ่งก็จะมีคุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะครับ มีคุกกี้ลูกเกดเนาะ มีคุกกี้แวมไพร์นะครับ ลาเต้ มีคุกกี้ดาร์กช็อกโกแลตนะครับผม แล้วก็เป็นคุกกี้ทับทิมนะครับ ส่วนคุกกี้ชะเอมเนี่ยก็น่าจะขึ้นเป็น 5 ดาวเร็วๆนี้นะครับผม นอกนั้นนะครับก็จะเป็นคุกกี้ตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่ระดับ 1 ดาวนะครับผม ไม่มีดาวก็มีนะครับ ก็มีไปจนถึงระดับ 3 ดาว 4 ดาวเลยนะครับ ส่วนคุกกี้นะครับผมที่เป็นระดับ rare หรือว่าระดับสีฟ้าเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็มีครบทุกตัวแล้วเนาะแล้วก็ทำการอัปเกรดเป็นระดับ 5 ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเหลือคุกกี้อยู่ตัวเดียวนะครับที่เป็นระดับ rare แต่ว่ายังไม่ได้เป็นระดับ 5 ดาวเนาะนั่นก็คือคุกกี้เดวิลนั่นเองนะครับผมเพราะว่าคุกกี้ตัวนี้เนี่ยมันก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาไม่นานนี้นะครับส่วนคุกกี้ระดับ common นะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม <laughs> ก็คือถ้าสมมุติว่ามันอัปเกรดเป็นระดับ 10 ดาวได้เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะตันอยู่ที่ 10 ดาวแล้วนะครับเพราะว่ามันออกบ่อยซะเหลือเกินนะครับผม แล้วก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นแบบจริงจังสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากเนี่ยก็จะเข้ามาฟาร์มเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะวันไหนขยันเนี่ยก็จะเล่นนานหน่อยนะครับผม ส่วนไอเทมสมบัติที่ผมมีนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีไอเทมสมบัติอยู่ประมาณ15ชิ้นนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเอาเพชรนะครับไปสุ่มคุกกี้ซะมากกว่านะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าหลังจากอัปเกรดนะครับคุกกี้รสชะเอมเนี่ยเป็นระดับ5ดาวเมื่อไหร่นะครับก็จะเริ่มทำการสุ่มหาสมบัติไว้ใช้งานบ้างแล้วนะครับเพราะว่าสมบัติคัมภีร์ของผมเนี่ยก็อยู่ที่เลเวล2มาหลายเดือนแล้วนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็ไปเลเวล7เลเวล8นะครับบางคนก็เลเวลตันกันไปแล้วเนาะก็ยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าได้คุกกี้ชะเอม5ดาวเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเกรดอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีดวงในการสุ่มสมบัติบ้างหรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับต่อไปเรามาดูกันที่ arena กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมระบบ arena เนี่ยก็เพิ่งทำการ reset season ใหม่นะครับอันดับในตอนนี้ของผมเนี่ยก็อยู่ใน rank Silver 2เนาะก็ตั้งใจนะครับว่าซีซั่นนี้เนี่ยจะลองไต่ขึ้นไปดูใหม่นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปได้ถึงไหนเหมือนกันนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นกิลด์ที่ผมอยู่นะครับสำหรับกิลด์ที่ผมอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็เป็นกิลด์ที่มีชื่อว่าชับบี้รันนะครับผมก็เป็นกิลด์ที่อบอุ่นดีนะครับซึ่งผมเนี่ยก็อยู่กิลด์นี้ได้น่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับผมก็เป็นกิลด์แบบสบายๆเป็นกันเองนะครับพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยเนาะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องตีบอสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็อยู่กิลด์นี้ตั้งแต่ตีบอสได้รอบละ 400,000 เองนะครับจนตอนนี้เนี่ยก็ตีบอสได้รอบละล้านกว่าๆแล้วนะครับผมแต่ส่วนมากเนี่ยหน้าที่ของผมก็คือการปิดบอสนั่นเองนะครับเพราะว่าจะให้คนอื่นๆที่ damage เยอะๆมาปิดบอสเนี่ยมันก็น่าเสียดายนะครับผม โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ID สายฟรีที่ผมได้ใช้เวลาในการเล่นแล้วก็ใช้เวลาในการปั้นมาประมาณ 6 เดือนกว่าๆนะครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าก็ถือว่าน่าพอใจมากๆนะครับผมเพราะว่าตัวละครคุกกี้ที่ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เกือบครบทุกตัวแล้วนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกาชานะครับเพื่อที่จะเอาให้มันครบทุกตัวนั่นเองเนาะ สำหรับคุกกี้ที่ผมยังขาดอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็เป็นคุกกี้รสไลแลกนั่นเองนะครับผมส่วนคุกกี้เพียววานิลาแล้วก็คุกกี้นางฟ้าทะเลเนี่ยผมก็ได้มาแล้วนะครับคุกกี้เพียววานิลาเนี่ยผมก็ได้มาพักใหญ่แล้วเนาะส่วนคุกกี้นางฟ้าทะเลเนี่ยผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างมีโชคอยู่พอสมควรเลยนะครับ โอเคนะครับว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคุกกี้ที่ผมจะมาสุ่มในคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยก็คือคุกกี้รสไลแลกนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้รสไลแลกเนี่ยมันคือรสอะไรนะครับสำหรับคุกกี้ตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งทำการอัปเดตเข้ามาใหม่เร็วๆนี้เองนะครับผมก็หวังว่าจะสุ่มออกมาได้ง่ายๆนะครับซึ่งผมก็ตั้งเป้าหมายไว้แค่ตัวเดียวพอนะครับผมก็คือถ้าสุ่มได้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะหยุดสุ่มทันทีนะครับแต่จะโชคไม่ดีเนี่ยก็น่าจะสุ่มจนเพชรหมดเลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยการสุ่มแป้นพิมพ์ฟรีก่อนละกันนะครับผมมีอยู่2ชิ้นนะไม่แน่นะครับอาจจะโชคดีก็ได้โอ้ ถ้าแม่มดส่งตามาแบบนี้เนี่ยเป็นระดับแรนะครับผมก็ดีนะผมชอบนะครับเวลาได้ตัวซ้ำๆเนี่ยเราก็จะได้เศษไมเลทนะครับเพื่อที่จะเอาไปแลกตัวละครที่เราต้องการได้นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมเป็นสายฟรีเนี่ยแต่ทำการอัปเกรดคุกกี้เป็นระดับ5ดาวได้หลายตัวเลยนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือผมจะหาเศษจากการแลกไมเลทนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยช่วงแรกๆนะครับก็อาจจะหาชิ้นส่วนคุกกี้ยากสักหน่อยเนาะแต่พอเล่นไปได้ประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มอัพคุกกี้เป็นระดับ5ดาวได้หลายตัวนะครับทำให้เวลาสุ่มได้ตัวซ้ำเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นไมเลทได้นั่นเองเนาะซึ่งในร้านค้าไมเลทเนี่ยมันก็มีคุกกี้เกือบครบทุกตัวเลยนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยเนาะว่าอยากจะปั้นตัวไหนเป็นพิเศษนะครับโอเคตอนนี้เราสุ่มฟรีไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการใช้เพชรในการสุ่มแล้วเนาะสุ่มฟรี2ครั้งนะครับได้ตัวละครระดับแรมา2ตัวเลยนะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ multi แรกกันดีกว่านะครับองค์หญิงไม่มาแบบนี้ดูทรงแล้วน่าจะเกลือนะครับเฮ้ย ไม่เกลือนะครับผมปกติถ้ามีน้องสตรอเบอรี่มาเนี่ยตัวละครระดับ epic จะไม่ค่อยออกเนาะแต่วันนี้ออกนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มครั้งนี้แล้วได้เป็นคุกกี้รสไลแลกเนี่ยเราก็จะจบคลิปกันเลยนะครับผมแต่ว่าคงไม่น่าจะดวงดีขนาดนั้นนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่แน่เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเห็นไหมครับเวลาเราสุ่มได้ตัวซ้ำเนี่ยเราก็จะได้รับไมเลทมาแบบเต็มๆเลยนะครับผมถ้าเป็นระดับ R ไม่ใช่สิถ้าเป็นระดับ common เนี่ยเราก็จะได้ตัวละ120เศษนะครับถ้าเป็นระดับ rare เนี่ยก็จะได้ตัวละ300เลยเนาะโอ้เมื่อกี้เราได้เศษคุกกี้ devil นะครับ อยากได้มากๆนะเพราะว่าอยากจะเอาให้มันเป็น5ดาวเหมือนกันเนาะ โอเคนะครับผมยังไงเอ่ยมาแล้วนะครับคุกกี้ระดับ epic นะครับผมจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นคุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะครับก็เป็นคุกกี้ตัวแรกเลยนะที่ผมทำการอัปเกรดเป็นระดับ5ดาวเนาะก็ได้เศษไมเลทมา800นะครับแม่นึกว่าจะโชคดีนะครับผมนึกว่าจะสุ่ม multi เดียวแล้วจบได้เลยนะครับ โอเค multi ที่2ตัวละครลุงก็มาอีกนะครับ เพราะว่าองค์หญิงมาเมื่อกี้นะครับผม ไม่ใช่องค์หญิงสิต้องบอกว่าเป็นองค์ชายนะครับ <laughs> ผมชอบจำผิดเป็นผู้หญิงอยู่เรื่อยเลยนะครับผม เอาละครับ รอบนี้เนี่ยคุกกี้รสไลแลกจะมาหรือเปล่านะครับผม ผมก็มีดวงในการสุ่มกาชาเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> โอเค ไปกันเรื่อยๆนะครับผม ถ้าโชคดีก็อาจจะหมดน้อยหน่อยนะครับ โชคไม่ดีก็อาจจะหมดเยอะสักนิดนึงนะครับ ว้าว คุกกี้ระดับแรนะครับผม ได้เป็นรสอะโวคาโดนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับ เอาละครับผมมาแล้วนะครับ คุกกี้ระดับ epic นะครับ จะเป็นรสไลแลกหรือเปล่านะครับผม สมบัติล้ำค่า เอ้ย อันนี้คุ้นไม่คุ้นเลยนะครับ น่าจะเป็นไลแลกแหละนะครับผม เพราะว่าฉากแบบนี้เนี่ย ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ ว้าว โอเคเลยนะครับผม และแล้วเราก็ได้คุกกี้รสไลแลกมาแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย หมดเพชรไปทั้งหมดประมาณ 6,000 เพชรนะครับผม โอ้ ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับผม มีมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับเนี่ย โอ้ กลายเป็นว่าไลแลกมา2ตัวเลยนะครับ อะไรเราจะโชคดีขนาดนี้นะครับเนี่ย ก็น่าจะทำการอัปเกรดเป็นระดับ1ดาวได้เลยนะครับผม ว้าว ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย เราเหลือเพชรกันอีกตั้งประมาณ 15,000 เลยนะ ก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้สุ่มตัวละครคุกกี้ตัวใหม่ๆที่มันจะเข้ามาในอนาคตละกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการอัปเกรดน้องไลแลกกันสักหน่อยนะครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย ตึ๊ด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 นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวทำการอัปเกรดเป็นระดับ1ดาวก่อนเลยนะครับ ค่อนข้างน่ารักอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้แจ่มเลยครับผมแจ่มเลย เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย ID ของผมก็ <laughs> มีคุกกี้ครบ 51 ตัวแล้วนะครับผมไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่า ID สายฟรีเนี่ยจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้นะครับผมหลักๆเลยก็น่าจะเป็นดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าผมดวงดีใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าหมดเพชรกับการสุ่มหาคุกกี้ไลแลกไปไม่เยอะเท่าไหร่นะประมาณ 6,000 เพชรเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับรับชมกันเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับผมอย่าดราม่าเรื่องสายฟรีหรือว่าสายเปย์กันเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คือเพื่อนกันนะครับไว้ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่นะครับก็จะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูกันอีกละกันนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอนะครับผมและถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถ donate ผ่านระบบ True Money Wallet ตามหมายเลขที่ขึ้นได้บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ